ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพุทธคุณหนุนนำบูชาพระเครื่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้พุทธคุณหนุนนำบูชาพระเครื่อง มีพระสมเด็จเนื้อทองผสม มาให้ชมกัน ซึ่งวันนี้ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าเป็นพระสมเด็จที่มีความน่าสนใจแล้วก็ เป็นพระที่ผมอยากนำเสนออยากให้ นักสะสมเนี่ยได้ทราบข้อมูลเรื่องของผลการสแกนเนื้อโลหะ เรื่องของความพิเศษของ พระสมเด็จชุดนี้ คือ2องค์ที่เอามาให้ดูเอามาให้ชมกันวันนี้เนี่ยเป็นพระสมเด็จที่ด้านหลังเนี่ยมีการปั๊มตราครุฑลงไป คือองค์ ขวามือเนี่ยผมมีการล้างรักจีนออก คือต้องบอกเลยครับว่ารักจีนที่ล้างออกไปเนี่ยเกาะผิวได้ดีมากๆ คืออยากให้อดทนฟังแล้วก็ติดตามในเรื่องของภาพกำลังขยายสูง แล้วก็เรื่องของผลการสแกนเนื้อโลหะ แล้วค่อยตัดสินใจ เรื่องของที่มาที่ไปเรื่องของความ ล้ำค่าเรื่องของ ความเก่าครับ อยากให้อดทนดูแล้วพิจารณาตามที่ผมพูดว่ามีความสมเหตุสมผลยังไง แต่เบื้องต้นต้องบอกแบบนี้นะครับ พระเนื้อทองผสมแบบนี้เนี่ย ถ้าทันยุคก็100 กว่าปี เพียงแต่ว่าผมตั้งข้อสังเกตตั้งข้อสงสัยแบบนี้นะครับว่า พระลักษณะนี้เนี่ยที่ผมเจอที่ผมเห็นเนี่ย มี4ลักษณะด้วยกัน คือเป็นพระเก่าทันยุค แล้วมีการนำพระเก่าทันยุค ที่อาจจะมองไม่เห็นค่าเนี่ย ไป ชุบทองคำแท้ กับอีกประเภทหนึ่งนะครับ คือพระย้อนยุค แล้วก็มีพระย้อนยุค ไปชุบทองคำ เพราะฉะนั้นเท่าที่ผมเห็นเนี่ย เหมือนกับว่าพระลักษณะนี้เนี่ยมี4แบบด้วยกัน แล้วทำไมวันนี้ผมถึง นำพระแบบนี้มาให้ชมกัน พระลักษณะที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยมีความน่าสนใจ เพราะว่า ผิวพระสวยงาม เนื้อโลหะสวยงามแตกต่าง นะครับ มีความบอบช้ำ มีความเก่าให้เห็น มีสนิมให้เห็น แล้วเรื่องของผลการสแกนเนื้อโลหะที่ต้องบอกว่า ถ้าใครมีความเข้าใจกับการสแกนเนื้อโลหะ ให้ความสำคัญกับเรื่องของการสแกนเนื้อโลหะเนี่ย ต้องบอกว่า พระลักษณะนี้เนี่ยผลการสแกนเนื้อโลหะมีความน่าสนใจมากๆ มีทองคำขาวที่ ผมอยากบอกว่าเจอในปริมาณที่ ปฏิเสธไม่ได้เลย นะครับ อย่างองค์แรกที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยเป็นพระที่สแกนพบทองคำขาว 0.41% มีดีบุก 1.7% นะครับ แค่2ตัวที่สแกนเจอเนี่ย ก็ ต้องบอกว่าทรงคุณค่าแล้ว สำหรับผมเองเนี่ยถ้าพระที่สแกนเจอทองคำขาว ในปริมาณทศนิยมตำแหน่งที่1ด้วยเครื่อง Fisher X-ray Gold Scope เนี่ย ผมถือว่าล้ำค่าแล้วครับ เพราะว่า โอกาสที่จะเจอโลหะแบบนี้เนี่ย โอ้เป็นไปได้ยากครับ ผมนำพระไป หลายๆองค์โอ้เป็นร้อยองค์แล้วเนี่ยการจะเจอทองคำขาวนี่นับองค์ แล้วถ้าใครรู้จักค่าของทองคำขาวเนี่ยโหปฏิเสธไม่ลงเลยครับ ทีนี้ ถ้าเชื่อมั่นในเรื่องของผลการสแกนเนื้อโลหะ นะครับ แล้วแบบนี้เราพิจารณาที่ภาพจากกล้องกำลังขยายสูงเราจะเห็นอะไร นะครับเนี่ยฮะดูเบื้องต้นดูกายภาพเราจะเห็นความ เก่าเราจะเห็นความเหี่ยวย่นเราจะเห็นสีออกไซด์สีผิวพระที่ต้องบอกว่าแตกต่าง กับพระย้อนยุคที่จะ เหลืองที่จะใสแบบ ทองคำเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยตื่นกับ สีของผิวพระคือถ้าได้พระลักษณะนี้มาเนี่ยต้องล้างก่อนแล้ว เพราะว่าคาดหวังว่าจะเป็นทองคำ หรือว่าเนี่ยครับ ถ้าได้โดนกรดน้ำส้มบ้างอะไรบ้างเนี่ยผิวล้างมาใหม่เนี่ยจะเป็นผิวสีเหมือนผิวนาคเลยครับ สวยงามเลย แต่ว่าพอนานวันก็จะกลับดำเหมือนองค์ที่ผมจะให้ดูอีกองค์หนึ่ง นี่ฮะอันนี้ผม ล้าง นะครับยอมล้างให้เห็นผิวด้านใน เห็นไหมครับผิวจะไม่ได้ใสแบบ ทองเหลืองหรือว่าใสแบบ ทองคำ ใสแบบ ทองดอกบวบที่จะเหลืองๆครับแต่ว่าผิวเขาจะสีคล้ำๆถามผมคือสำหรับผมเองเนี่ยผมมองว่า พระลักษณะแบบนี้เนี่ยเหมือนกับ พระที่ ถอดพิมพ์มาจาก พระผงอีกทีหนึ่ง ในมุมมองของผมเพราะว่าเทียบกับ พระเนื้อตะกั่วถ้ำชาที่ผมเคยทำคลิปให้ดู ซึ่งพระลักษณะนั้นก็ไปสแกนเจอโลหะล้ำค่าอยู่ในเนื้อพระเหมือนกัน ครับเจออิริเดียมอะไรแบบนั้นเนี่ยซึ่งเราไม่ได้เจอกันง่ายๆหรอกครับ ผิวพระสวยงาม สีสันวรรณะสนิม โอ้โหสวยงามจริงๆครับ สำหรับท่านที่ ทำงานท่านที่มีผู้ใต้บังคับบัญชามีลูกน้องเนี่ยโอ้โหอยากให้แนะนำเลยครับเอาแบบนี้ไปบูชาอาราธนาเนี่ยด้วย เมตตาบารมีของหลวงปู่ด้วย พุทธพิมพ์ในเรื่องของครุฑที่อยู่ด้านหลังโอ้โหสวยงามจริงๆครับ ผมมองว่าเป็นพระที่น่าบูชาซึ่งหลายๆคนอาจจะละเลยพระลักษณะนี้ไปหรือว่าอาจจะไป เสียความรู้สึกกับพระที่ ล้างออกมาแล้วเป็นสีเหลืองเหมือนทองคำแต่ว่าพอไปสแกนเนื้อพระแล้ว ไม่มีทองคำผสมอยู่หรือเจอเปอร์เซ็นต์ทองคำ 1-2% ซึ่ง เป็นพระที่ชุบทองคำ ไปเห็นในลักษณะแบบนั้นแล้วผิดหวังที่ไม่ใช่เป็นพระเนื้อทองคำแท้ๆก็อาจจะมองข้ามไปว่าพระแบบนี้เนี่ยเป็นพระที่ ทำขึ้นมาใหม่ อย่างที่ผมบอกนะครับ 4 ลักษณะ พระเก่า นำพระเก่าไปชุบทอง พระย้อนยุค แล้วก็นำพระย้อนยุคไปชุบทองก็ฝากไว้สำหรับ4ลักษณะเพียงแต่ว่าอย่างที่ผมบอกแหละครับว่า โอ้โหดูสำหรับ พระที่ทันยุคแบบนี้เนี่ยแล้วผลการสแกนเนื้อโลหะเนี่ย โอ้โหสวยงามแล้วก็ทรงคุณค่าจริงๆครับคือถ้าเป็นพระย้อนยุคเนี่ยเรื่องของพิมพ์ทรงเนี่ยจะ ไม่ได้ สวยงามไม่ได้มีความเหี่ยวย่นให้เราเห็นแบบนี้ นี่ครับ ดูดีสำหรับผมเองผมมองว่าพระถ้าเป็นยุคเก่าเนี่ย เรื่องของการนำไปกดนำไปถอดพิมพ์เอาพระผงมาถอดพิมพ์อะไรแบบนั้นเนี่ย คนที่ทำคนที่สร้างเขาไม่รู้สึกผิดเขาจะไม่รู้สึกไม่ดีคือเขาทำได้เพราะว่าเขาทำ ในวาระที่ดีใน วาระที่ บริสุทธิ์ใจ แต่ถ้าเป็นพระยุคใหม่ย้อนยุคเนี่ย ในมุมของผมเนี่ยเขาจะไม่ถอดพิมพ์จากพระเนื้อผง คือเขาจะขึ้นแบบ เขาจะ สร้าง พิมพ์ขึ้นมาใหม่ ก็คือแกะล้อพิมพ์แต่ว่าจะไม่ใช้การถอดพิมพ์ ปั๊มจากพระเก่า นะครับอาจจะด้วยกลัวบาปกลัวกรรมก็เลยไม่กล้าทำ เพราะฉะนั้นพระย้อนยุคส่วนใหญ่ผิวจะเรียบกว่านี้จะตึงกว่านี้ นะครับถ้าไว้มีโอกาสเนี่ยผมจะทำเอาพระที่ย้อนยุคนั้นมาให้ดูกันแต่ว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวติดตามในเรื่องของภาพจากกล้องกำลังขยายสูงแล้วก็เรื่องของผลการสแกนเนื้อโลหะกันนะครับ ครับมาติดตามกันต่อที่ภาพจากกล้องกำลังขยายสูง อย่างที่ผมบอกว่าเนี่ยครับเมื่อเรามองผ่านกล้องกำลังขยายสูงเนี่ยเราเห็นอะไรครับ เราเห็นความเหี่ยวย่น เราเห็นสีสนิม นะครับเพราะว่า หลักๆของการสแกนเนื้อโลหะเนี่ยก็เป็นเนื้อทองผสมเป็นเนื้อทองเหลืองที่มีทองแดงกับสังกะสี แต่ว่า มี ดีบุกนะครับ 1.7 เนี่ย แล้วก็มีในเรื่องของทองคำขาวผสมอยู่ เดี๋ยวเรื่องของผลการสแกนเนื้อโลหะเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูอีกทีนึงเพียงแต่ว่า เนี่ยครับพอเราขยายมาดูเนี่ยเราเห็น สีสันวรรณะที่ต้องบอกว่า เราไม่ได้เห็นในพระย้อนยุค สำหรับพระที่มีลักษณะแบบนี้เนี่ย นะครับบางคนเนี่ยถ้ามีอยู่ในมือจะเห็นเลยว่า พระย้อนยุคเนี่ยเรื่องของการลงรักเนี่ยมองเหมือนกับว่าเป็นการพ่นสีด้วยซ้ำนะครับสีลักไม่ได้เป็นในลักษณะแบบนี้แล้วก็เรื่องของการหลุดล่อนเนี่ยจะดูไม่ดีจะดูไม่เป็นธรรมชาติแบบนี้ แล้วเมื่อเรามาขยายดูครับเราจะไม่เห็นสีสนิมทองแดงที่ผิวพระแบบนี้ ถ้าขยายดูเนี่ยโอ้โหจะใสจะ เหมือน ทองคำเลยครับแบบนั้น เนี่ยเห็นแบบนี้โอ้โหดูดีครับ ลอง มีโอกาสนะครับลองนำพระ เนื้อเก่าๆมาดูครับเราเห็นสนิมนะครับถ้าเราเข้ากล้องกำลังขยายสูงเนี่ยเราเห็นเลย คือสีสันวรรณะเนี่ยโอ้โหชัดเจนมากๆแล้วเรื่องของพุทธศิลป์เนี่ยโอ้โหครับ สวยงามจริงๆผมมองว่าเป็นพระที่สวยงามแล้วสมบูรณ์สำหรับ พิมพ์พระสมเด็จพิมพ์พระประธานแบบนี้ โอ้โหอยากให้เห็นองค์จริงอยากให้ มีอยู่ในมือจังเลยครับ สำหรับผมเองที่มองเรื่องของพุทธศิลป์เนี่ย คือสวยงามเหมือนกับพระเนื้อตะกั่วถ้ำชา นะครับเพราะว่าผมเคยทำคลิปพระเนื้อตะกั่วถ้ำชาที่มีลักษณะของรูปพระซุ้มกอเนี่ย กดฝังลึกลงไปในลักษณะคล้ายๆกับ ครุฑแบบนี้ นะครับองค์นั้นก็พุทธศิลป์สวยงามแล้วก็มีโลหะล้ำค่าเหมือนกันเพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยอยากชี้ให้เห็นเรื่องของพระเนื้อทองผสมคือบางท่านเนี่ยพูดกันว่า เป็นเนื้อทองดอกบวบแต่ว่าผมเองเนี่ยก็ยังต้องยอมรับอะครับว่าผมก็ยังสับสนกับเรื่องของทองดอกบวบเก่าว่าแบบนั้นเมื่อเราไปสแกนเนี่ยเราจะเห็นอะไรแล้วเราจะ เห็นสนิมแบบนี้ไหมสำหรับผมเองยังข้องใจตรงนี้อยู่ เพียงแต่ว่าพอนำพระแบบนี้ไปสแกนนะครับก็เลยอยากนำข้อมูลแบบนี้มาให้เห็นเพราะว่าการสแกนเห็นทองคำขาวหรือ แพลตินัมเนี่ย 0.41% เนี่ยมัน โอ้โหมันพิเศษมันเกินความคาดหมาย เดี๋ยวผมให้ดูข้างหลังนิดนึงนะครับคือถ้าใครที่ติดตามคลิปผมเนี่ยแล้วดูในเรื่องของ พระหล่อหลวงพ่อเงิน นะครับที่มีดีบุกเยอะๆมีเปอร์เซ็นต์ทองแดงเยอะๆเนี่ย แล้วคิดว่าคลิปที่ผมเอามาให้ดูพระที่ผมเอามาให้ดูมีความเก่าถ้าท่านมาเปรียบเทียบกับพระสมเด็จเนื้อทองผสมที่ผมเอามาให้ดูเนี่ย ท่านจะต้องรู้สึกเหมือนกับที่ผมรู้สึกคือมีความคล้ายคลึงกันในเรื่องของความเหี่ยวย่นมีความคล้ายคลึงกันในเรื่องของสนิมที่ผิวพระแบบนี้ คือ เรามองข้ามพระแบบนี้ครับ พระแบบนี้เนี่ยเมื่อก่อนก็อยู่ในกลุ่มของพระลิเก เหมือนที่ผมทำคลิปพระเนื้อหยกที่ถูกปรามาสถูกพูดถึงว่าเป็นพระลิเกครับเดี๋ยวนี้ก็มีราคามีการเล่นหากันแล้วเพราะว่าการพิสูจน์ในเรื่องของวิทยาศาสตร์เนี่ยมันชัดเจนคือใช้ทองคำแท้เนี่ยมาปิดอยู่ที่ฐานเป็นชิ้น นะครับแบบนั้นถามว่า ถ้าคนสร้างไม่ได้มีเจตนาที่ดีที่จะทำให้พระนั้นล้ำค่าเนี่ยเขาจะมาใช้ทองคำเพื่ออะไรครับ คิดง่ายๆตรรกะง่ายๆแค่นี้เช่ามาหาเมื่อก่อนในองค์ละ 50-60 บาท คิดแค่ง่ายๆแค่นี้ก็ เก็บสบายใจแล้วครับ เพียงแต่ว่าพระเนี่ยมีปริมาณเยอะ พอมีปริมาณเยอะเนี่ยแล้วก็ หลายๆคนเนี่ยมองไม่เห็นค่า ก็เลยราคาถูกราคาต่ำ อย่างที่ผมบอกว่าเก็บเป็นมรดกลูกหลานเนี่ยไม่ต้องกลัวเป็นภาระของเขาหรอกครับลูกหลานเขาพิสูจน์เขาหาคำตอบได้ดีกว่าเราเขาใช้หลักวิทยาศาสตร์เขาไม่ได้ใช้ตำหนิจุดตายหรือว่าใช้เพียงแค่เรื่องของตำนานเรื่องของการเล่าขานเพียงอย่างเดียวเขาต้องมีหลายๆส่วนประกอบ ผมว่าเด็กรุ่นใหม่เด็กยุคใหม่เนี่ยเขามีเหตุผลเขามีหลักการ นี่ครับดู สำหรับผมเองผมมองว่าโอ้โหสวยงามแล้วก็มีอายุ นี่ครับโอ้ทองแดง สนิมทองแดงขึ้นแบบนี้ผิวพระสวยงามมากๆเดี๋ยวไปดูเรื่องของผลการสแกนเนื้อโลหะกันสักนิดหนึ่งนะครับด้วยเครื่อง Fisher X-ray Gold Scope เครื่องที่เขาบอกว่ามาตรฐานเครื่องที่เขาบอกว่าวงการเขายอมรับกันเนี่ย มีอะไรกันบ้างนะครับ อย่างแรกนี่คือไปเจอทองแดง 61.39 มีสังกะสี 31.54 มีดีบุก 1.7 มีตะกั่ว 2.993 มีเหล็ก 1.026 นะครับอย่างอื่นที่เจอมี ทองคำขาวนะครับ หรือแพลตินัม 0.41 มีนิกเกิล 0.655 มีวูลแฟรม 0.111 มีเงิน 0.036 มีรูทีเนียม 0.024 มีโครเมียม 0.026 มีอินเดียม 0.025 มีโมลิบดีนัม 0.051 มีอิริเดียม 0.011 มีออสเมียม 0.065 เนี่ยครับที่ผมพูดว่า การสแกนเนื้อโลหะเนี่ยเห็นแบบนี้เนี่ย ท่านลองเอาผลที่ผมโชว์ให้ดูเนี่ยลองปรึกษาคนอื่นหรือลองให้คนอื่นที่พอจะมีพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์หรือว่าอ่านเรื่องของ ค่าโลหะเนี่ยครับ ต้องบอกว่า มันไม่ใช่อะไรที่เห็นที่เจอกันง่ายๆ การมีทองคำขาว 0.41 นี่มัน โอ้มันพิเศษครับ อย่างที่ผมบอกว่าผมไปสแกนพระเนี่ยผมเจอทองคำ 0.1 เนี่ยผมยังกำแน่นเลย นะครับแต่ว่าทองคำขาวเนี่ย เขามีราคามีความหายากมากกว่าทองคำเสียอีกแล้วเขามีปริมาณ 0.4 นะครับแค่นี้นี่มันก็สุดยอดแล้วไปดูอย่างอื่นไปดู ดีบุกครับ 1.7 โอ้เจอแบบนี้ คือแบบนี้นะครับ อธิบายนอกเรื่องหน่อย การที่หล่อพระเนื้อทองผสม แล้วใส่ทองคำเข้าไปในตอนที่หลอมโลหะเนี่ยครับ เปอร์เซ็นต์ทองคำมันขึ้นไม่เยอะหรอกครับ มันขึ้นไม่มาก ในขณะเดียวกันพระที่หล่อออกมาเนี่ยมันก็ไม่ได้เหลืองได้ใสแบบทองคำหรอกครับเพราะปริมาณมันน้อย ในทางกลับกันถ้าพระที่ ไม่ใช่เนื้อทองคำ เป็นพระที่มีกรรมวิธีมีการปรุงแต่งมีการชุบ ให้เป็นสี ทองเนี่ย นะครับเหลืองทั้งองค์เนี่ยแล้วสแกนเจอเปอร์เซ็นต์ทองคำนิดเดียวเนี่ย ท่านต้องสันนิษฐานไว้ก่อนเลยครับว่าแบบนั้นเนี่ย เป็นพระที่ทำยุคหลังหรือเปล่า นะครับถ้าเป็นพระยุคเก่าเนี่ยสามารถทำให้พระเนี่ยเหลืองเหมือนทองสมัยใหม่ทั้งองค์ แล้วสแกนทองคำมีเปอร์เซ็นต์ทองคำหน่อยเดียวเนี่ย ท่านจะต้องตั้งข้อสังเกตท่านจะต้องตั้งข้อสงสัยแล้วว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น นะครับผมฝากไว้สำหรับท่านที่อาจจะมองข้ามเรื่องนี้ไปนะครับไม่ได้อยากจะ หักหาน้ำใจกันเพียงแต่ว่าอยากให้เป็นจุดสังเกต เดี๋ยวไปดูองค์ที่2กันครับ องค์ที่2เนี่ยเป็นพระที่ผม ใช้ทินเนอร์นะครับล้าง ลักจีนเนี่ยออกแต่ว่าล้างยากมากเลยครับ กว่าจะออกก็ออกไม่หมดแบบนี้ดูผิวพระสิครับ นี่พระผ่านการล้างเห็นผิวพระไหมครับเห็นสนิมเห็นความเหี่ยวย่นที่ผิวพระแบบนี้ไหมครับ โอ้โหสวยงาม ผมมองว่าแบบนี้เนี่ย ปฏิเสธกันไม่ได้แล้วครับ ถ้า นักสะสมมองข้ามแบบนี้นี่โอ้โหผม ไม่รู้จะพูดต่อยังไงเลยเพราะว่าเรื่องของผิวพระเรื่องของสนิมทองแดง เรื่องของสีสันวรรณะที่เนี่ยครับ จะบอกว่าผิวพระเนี่ยแดงเพราะว่า ผ่านการล้างลักมา ผมมองว่าไม่ใช่แบบนั้นหรอกครับเพราะว่าเรื่องของสีลักกับสีสนิมที่ผิวพระเนี่ยแตกต่างกันชัดเจน คือเรื่องของทินเนอร์ที่ใช้เนี่ยครับคือเขาล้างแค่ตัว ลัก ออกไปอย่างเดียวเรื่องของสนิมเรื่องของอะไรเนี่ยเขาไม่ได้กัดให้สนิมเนี่ยหลุดล่อนออกไป แต่ว่าสีสันวรรณะสวยงามจริงๆครับ แล้วก็เนี่ยฮะ ความเหี่ยวย่นเรื่องของสนิมทองแดงเนี่ย โอ้โหสวยงามอยากจะ บอกว่าถ้าใครได้เห็นองค์จริงเนี่ยจะต้องหลงไหลแบบผมเพียงแต่ต้องบอกอย่างนี้นะครับ มองข้ามในเรื่องของราคาไว้ก่อนเลย คือถ้าใครมองว่า พระอย่างนี้ราคาเขาเล่นหากันหลักร้อย อะไรแบบนั้นเนี่ยก็ ไปต่อไม่ได้แล้วครับ คือผมอยากชวนให้มองเรื่องของธรรมชาติเรื่องของคุณค่าที่เราพิสูจน์ได้ ส่วนเรื่องของราคาเรื่องของค่านิยมเนี่ยเดี๋ยวมันก็ตามมาถ้าการพิสูจน์มันเป็นที่ยอมรับ นี่ครับดูความเป็นธรรมชาติที่ผิวพระดูรูพรุนที่เกิดขึ้น สำหรับผมเองผมมองว่าพระแบบนี้เป็นพระที่ตั้งใจสร้าง ตั้งใจหล่อตั้งใจทำขึ้นมา ไม่ได้พระที่ทำกันอย่างเร่งรีบ นี่ครับดู ผิวพระดูสนิม เห็นไหมครับ โอ้สวยงามมากๆนี่ครับดูที่หน้าอกของครุฑเนี่ยครับ โอ้สวยงามจริงๆนะครับเรื่องของความเหี่ยวย่นเรื่องของสีสนิมทองแดงที่เกิดขึ้นเห็นไหมครับเห็นสีส้มๆซึมอยู่ที่ผิวพระแบบนี้ไหมครับ โอ้โหเห็นแบบนี้แล้วประทับใจมากๆเดี๋ยวไปดูผลการสแกนเนื้อโลหะด้วยเครื่อง Fisher X-ray Gold Scope กันสักนิดหนึ่งนะครับ องค์นี้เนี่ยสแกนพบทองแดง 61.74 มีสังกะสี 32.81 มีดีบุก 1.904 มีตะกั่ว 2.148 ครับอย่างอื่นมีนิกเกิล 0.485 มีเหล็ก 0.774 ครับทศนิยมตำแหน่งที่ 2 ที่เจอมี ทองคำขาว 0.032 มีพาลาเดียม 0.015 มีเงิน 0.036 มีโครเมียม 0.013 มีอินเดียม 0.026 มีออสเมียม 0.053 ครับองค์นี้ ไม่ได้เจอเปอร์เซ็นต์ ทองคำขาวมากเท่ากับองค์แรกที่ผมเอามาให้ดู นะครับอย่างที่บอกแล้วด้วย เหตุผล2อย่าง 1 คือ โลหะเนี่ยครับเขาไม่ได้หลอมละลายทั่ว นะครับสัดส่วนเนี่ยจะไม่เท่ากันนะครับถ้าจะเอาให้แม่นยำเนี่ยมันจะต้องสแกนหลายๆจุด นะครับแล้วก็มาหาค่าเฉลี่ยเอาแต่ว่าไปสแกนเอาพระไปหลายองค์นะครับก็สแกนแค่องค์ละจุดเท่านั้นเอง แต่เท่าที่เรามองเนี่ยครับเบื้องต้นที่เราเห็นคืออะไรเราคือเปอร์เซ็นต์ทองแดงเปอร์เซ็นต์สังกะสีเนี่ยจะคล้ายๆกับองค์แรก นะครับแต่ว่าองค์นี้เนี่ยเจอดีบุกมากกว่าเป็น 1.9 นะครับตะกั่วคล้ายกันนะครับแล้วก็เรื่องของกายภาพเนี่ย คล้ายกันมากนะครับพระสององค์นี้คล้ายกันมาก เพราะฉะนั้นสำหรับผมเองมองว่าถ้ากายภาพคล้ายๆกันเนี่ยสำหรับพระสมเด็จที่ปั๊มด้านหลังแบบนี้เนี่ย ผมก็เชื่อมั่นว่าถ้าสแกนหลายๆจุดเนี่ยเราจะต้องได้พบโลหะในกลุ่มของทองคำขาวเนี่ย ใกล้เคียงกัน ผมเองผมมีอีกหลายองค์ที่จะทำคลิปให้ชมกันซึ่งเป็นพระในลักษณะที่สแกนแล้วมีโลหะล้ำค่าหายากแบบนี้ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยอยากนำข้อมูลแบบนี้มาให้เห็นว่า พระในลักษณะนี้เนี่ยท่านอย่ามองข้าม ท่านมีท่านหยิบมาดูว่าใกล้เคียงกับผมไหมแล้วถ้ามีโอกาสนะครับนำพระไปสแกนเนื้อโลหะเนี่ย ก็ดูเครื่องไม้เครื่องมือที่เขาทันสมัยหน่อย นะครับดูรุ่นใหม่ๆหน่อยเนี่ยเพื่อที่จะให้มันมีความละเอียดเพื่อจะได้เห็นแบบที่ผมนำมาแสดงให้ดูอย่างที่บอกแล้วครับ ถ้าท่านเจอทองคำขาวในปริมาณทศนิยมตำแหน่งที่1เนี่ยท่านก็ต้องหวงพระลักษณะแบบนี้แล้วครับ เก็บไว้เป็นมรดกลูกหลานส่งต่อลูกหลานได้เลยนะครับล้ำค่า นะครับเก็บไว้ นะครับบูชาได้เลย นะครับเพราะฉะนั้นฝากไว้สำหรับข้อมูลแบบนี้สำหรับลักษณะแบบนี้ที่ชวนดูผ่านกล้องกำลังขยายสูงชวนดู ผลสแกนเนื้อโลหะที่น่าจะทำให้ นักสะสมเนี่ยกล้าบูชา นะครับแล้วก็เห็นคุณค่าของพระในลักษณะนี้ไว้มีโอกาสเนี่ยผมจะนำพระย้อนยุคมาเปรียบเทียบมาทำให้ดูกัน นะครับวันนี้อยากให้เชื่อมั่นว่า พระในลักษณะแบบนี้เป็นพระที่ทรงคุณค่าบูชาได้อย่างสบายอกสบายใจ ก็วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบารมีหลวงปู่คุ้มครองให้ทุกท่านแคล้วคลาดปลอดภัยเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ